คุณเชื่อในความฝันไหมคะ มีคนจำนวนไม่น้อยที่มองว่าความฝันเป็นแค่ภาพหลอนของสมอง แต่สำหรับคนโบราณ หรือแม้แต่ผู้รู้ในหลายสาขาวิชา ความฝันคือภาพที่จิตใต้สำนึกใช้สื่อสาร บางฝันคือลางเตือนภัย บางฝันคือการเปิดประตูโชคลาภ คืนนี้ ฉันจะพาคุณฟังการทำนายฝันอย่างละเอียด ลึกถึงชั้นจิตใจ อารมณ์ และพลังงานรอบตัว ลองนอนหลับตาแล้วนึกถึงความฝันล่าสุดของคุณสิคะ
ทำนายฝัน ความฝันว่าสามีเสียชีวิต เป็นความฝันที่น่าตกใจ และอาจสร้างความรู้สึกกังวลอย่างมาก แต่โดยทั่วไปแล้ว ความฝันประเภทนี้ไม่ได้เป็นลางร้าย หรือหมายความว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นจริงค่ะ ความหมายมักเป็นเชิงสัญลักษณ์ และสะท้อนถึงสภาพจิตใจ หรือการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ การเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ ความตายในฝัน เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ หรือการสิ้นสุดของสิ่งใดสิ่งหนึ่งในความสัมพันธ์ของคุณกับสามี อาจหมายถึง การสิ้นสุดของบทบาทเก่าๆ นิสัยบางอย่าง หรือการที่คุณทั้งคู่กำลังก้าวผ่านช่วงหนึ่ง ไปสู่อีกช่วงหนึ่งของชีวิตร่วมกัน เช่น การเปลี่ยนแปลงบทบาทในครอบครัว หรือการเริ่มต้นชีวิตคู่บทใหม่หลังผ่านพ้นอุปสรรค ความกังวลหรือความกลัวในจิตใจ บางครั้ง ความฝันก็เป็นเพียงการสะท้อนความกังวล หรือความกลัวที่ซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณ เช่น กลัวการสูญเสียคนที่รัก กลัวความสัมพันธ์จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดี หรือกลัวว่าจะไม่สามารถดูแลคนที่คุณรักได้ดีพอ การยุติบทบาท หรือนิสัยบางอย่าง ความตายยังสามารถสื่อถึงการสิ้นสุดของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อาจเป็นนิสัยที่ไม่ดีของคุณ หรือของสามี พฤติกรรมบางอย่างที่ส่งผลเสียต่อความสัมพันธ์ หรือสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ที่กำลังจะจบลง การเปลี่ยนแปลงในตัวคุณเอง ความฝันอาจบ่งบอกถึงการที่คุณกำลังประสบกับการเปลี่ยนแปลงภายในตัวเอง เช่น การเติบโตทางความคิด ละทิ้งตัวตนเก่าๆ หรือการที่คุณกำลังปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆ ในชีวิต การตีความตามด้านต่างๆ ดวง โดยรวม การฝันว่าสามีตายมักบ่งบอกถึงการที่คุณกำลังเข้าสู่ช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นด้านส่วนตัวหรือความสัมพันธ์ อาจต้องมีการปรับตัวและเรียนรู้ที่จะยอมรับสิ่งใหม่ๆ การงาน ความฝันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการงานโดยตรง แต่อาจสะท้อนถึงความกังวลใจหรือความเครียดบางอย่างที่คุณมี ซึ่งอาจส่งผลต่อประสิทธิภาพในการทำงาน การเงินไม่ได้บ่งบอกถึงปัญหาทางการเงินโดยตรง แต่อาจเป็นสัญญาณให้คุณทบทวนแผนการเงิน หรือการใช้จ่ายร่วมกันในครอบครัว เพื่อสร้างความมั่นคงในระยะยาว ความรัก นี่คือด้านที่เกี่ยวข้องโดยตรง การฝันว่าสามีตาย สามารถหมายถึงการที่ความสัมพันธ์ของคุณกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน อาจมีบทบาทใหม่ๆ หรือการปรับความเข้าใจครั้งใหญ่เกิดขึ้น เป็นโอกาสในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่งขึ้น การทำนายเลขนำโชค จากการฝันว่าผัวตายนั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับ ตำราทำนายฝันบางเล่ม อาจตีความจากบริบทหรือสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับการตายและการสูญเสีย เลขที่เกี่ยวข้องกับการจากไป การสิ้นสุด 0 ความว่างเปล่า การเริ่มต้นใหม่ เลขที่เกี่ยวข้องกับคู่ชีวิต หรือผู้ชาย 1 4 7 เลขที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลง หรือการก้าวข้าม 8 ตัวอย่างเลขที่อาจมีการตีความ 01 10 04 40 07 70 18 81 48 84 78 87 โปรดใช้วิจารณญาณ
ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ดิฉันขอใช้โอกาสนี้ กล่าวคำขอบคุณจากใจจริงนะคะสำหรับทุกการรับชม ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจที่มอบให้กับช่องกระจกแห่งสติเสมอมา กำลังใจจากทุกท่านคือแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ